ก็พยายามสกัดออกมาให้เป็นว่าอยากให้เด็กมีภาพอนาคตพยายามบอกอันเนี้ยตรงนี้ครบหรือยังหรือว่าคำตอบอะไรผมก็ต้องพยายามแบบ เอ่อ นะเช่น ภาพอนาคตของ
นานแล้วนะคะ แต่บางท่านก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าไม่ได้มาผอสุทธิพรถนอมนะคะอ๋อก็ยังคงอยู่ค่ะ แต่ทำกิจกรรมกัน ความเป็นหนึ่ง นะคะในความเป็นจังหวัดนราธิวาสตอนนี้หน่วยงานทางการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ทั้งสามเขตนะคะนราธิวาสเขตหนึ่งเขต
สุทธิพรคำน้อมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสองนะคะ โรงเรียนที่เห็นภาพความสำเร็จแล้วก็ไปหาขายที่ร่วมจับมือกันเพื่อที่จะ
จากไหนครับ
เช่นกันจากนราธิวาสเขตหนึ่งค่ะ
วางแผนเรามาทำความรู้จักกันพูดภาษาคนได้ดีมากครับ A B C D แต่อย่างอื่นไม่ดีนะครับโอเค Q กับ S เป็นยาเสพติดถูกต้องครับมันอะไรเอ่ยที่น่ายอมนะ มันจะมายืมตังค์ครับ มันที่น่ากลัวกับมันจะมายืมตังค์คือมันยืมแล้วมันไม่คืนนี่น่ากลัวที่สุดนะ เลขสองวนตามเข็มนาฬิกาไป
ก็ใช้เวลาประมาณ
เราให้ถึงสิบโมง
ก็ลาออก ลองหาใหม่ได้ก็ได้มากขึ้น คนที่มาเป็นใครและทำส่วนกลาง
เอ๊ะลองกองนี่เป็นของยะลาหรือนราธิวาสที่ต่าง
เรียนรู้ความต่างของวัฒนธรรม การเรียนการ การเรียนรู้วัฒนธรรมร่วมกันแล้วก็มี
พัฒนาการสมวัย
หนูก็
เป็น
ถูกหยิบยก
โครงสร้างพื้นฐานก็คือหนึ่งคือเราสร้างคอนเซ็ปต์มาก็คือระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ความมีวินัย แล้วก็คงเห็นในเรื่องของทรัพยากรครับ
หมายกำหนดนะคะไม่มีความเหลื่อมล้ำทางด้านการ
ไข่แดงนะครับตอนนี้เป็นไข่แดงกับไข่ขาวนะครับ
นะคะไม่ทั้งมสามและมหกตอนนี้เป็นระบบดิจิตอลนะคะ คือปัญหาของเราก็คือว่า
โรงเรียนปล่อยปละละเลยลูกหลานนะครับ แล้วก็ปล่อยให้
เพิ่มเติมในเรื่องของความมั่นคงในในพื้นที่นะครับทำให้
ด้วยมีความหวัง มาร่วมพลังฝังวิญญาณพัฒนา เพื่อลูกหลานเรารีบเร่งเร็วมา
แต่กิจกรรมจะทำยังไง เราจะต้อง
ทีนี้ลองดูลองดูข้อแรกก่อนก็ได้ครับ
แลนด์มาร์คอะไรก็ว่าไปหนึ่งสองสามอ่านตามนี้
ต้องการอบรมทางเทคโนโลยี เราก็จะ
ต้องรับผิดชอบนะครับ เรื่องที่สองเรื่องวินัย เด็กไม่ค่อยมีวินัยขอความรับผิดชอบ ไม่ขาดการนิเทศด้วยในเชิงวิชาการไม่กล้านิเทศเพราะไม่รู้จริงอะไรประมาณนี้นะ
ระดมความคิดในฐานะที่เป็นโรงเรียนที่มีประสบการณ์
หน่วยงานให้เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ
มีพอจริงๆถ้ามาถึงสิบสิบเครื่องต้องมูฟไป
นะครับในการในการ เข้ามามีส่วน
นะครับว่าแล้วเราจะทำยังไงตัวอย่างเช่นจะเป็นคนไหม ก็เลยเสนอว่า
อังกฤษไม่ได้เลย
ความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่ง ประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี ความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่ง ประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสา